สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมนะ นักเดินทางนัก ทุกท่านนะครับผมนะ ผมจะพาไปดูหนึ่งจุดที่อันตรายนะครับ ของเส้นพระรามสองนะครับผม เส้นนี้ก็อันตรายนะครับ ตลอดทุกการเดินทางอยู่แล้วนะฮะรู้ๆกันอยู่ว่าตอนนี้กำลังก่อสร้างนะ สะพานนะครับผมก็มีอุบัติเหตุ เกิดให้เห็นบ่อยครั้งนะ และอีกตรงที่หนึ่งนะครับ ที่อันตรายนะครับ ผมจะ บอกอีกหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นป้อมทางหลวงเก่านะฮะที่รื้อออกไปนะครับผมนะ จะเป็น เขาเรียกว่าตลาดเมืองใหม่นะครับ แยกบางบอนเอกชัยนะฮะตรงนี้นะครับ แยกบางบอนเอกชัย ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ช่วงเลยอ่า ไอ้นี่มานะครับผมไอ้เซ็นทรัลนะครับผมนะ เนี่ยฮะตรงนี้นะหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นทางขรุขระนะครับผม แล้วก็เป็นทางที่ทรุดตัวนะฮะ ตรงนี้อันตรายมากขับมาเบาๆนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ยตู้จะเอียงฮะจะเหวี่ยงเลยนะครับผม ตรงเนี้ยนะ ผมวิ่งตู้มาผมไม่กล้าวิ่งแรงฮะ ตรงนี้ก็จะทรุดไปนะครับผมวิ่งมาก็ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุนะครับรถหนักนะฮะเราให้ระวังไว้นะครับรถบรรทุกหนักนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็ประจำเลยนะ ครับผมก็ เสี่ยงนะครับ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุนะครับ เดินทางโปรดระมัดระวังด้วยครับ เขาเรียกว่าขาเข้ากรุงเทพนะครับ ตรงข้ามกับตลาดลีลานะครับหรือตลาดเมืองใหม่นะครับผม ก่อนถึงตลาดลีลานะ เรียกตลาดเมืองใหม่นะครับผม นะก็เดินทางก็ ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะฮะ อันตรายมากๆนะครับ ตรงเนี้ย รถบรรทุกหนักมา สูงๆมานี่มีเสี่ยงโอกาสเสี่ยงนะที่จะพลิกคว่ำนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีนะฮะแต่ก็โปรดระมัดระวังกันไว้นะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผม